อยากผ่อนบ้านให้หมดไวแถมยังประหยัดดอกเบี้ยได้เป็นหลักแสนถึงหลักล้าน จะทำยังไงได้บ้าง วันนี้ฟ้ามีคำตอบมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดาจากรายการ Money Check Up สุขภาพการเงินดีชีวิตดีค่ะ หลายคนที่กำลังผ่อนบ้านนะคะ เคยรู้บ้างหรือเปล่าว่า ถ้าหากว่าเราเนี่ยจะผ่อนบ้านตามที่กำหนดเอาไว้ในสัญญาเป๊ะๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่ต้องผ่อนจ่าย 10 ปี 20 ปี หรือ 30 ปีก็ตามนะคะ รวมกันแล้วทั้งราคาบ้านและดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันจะกลายเป็นมูลค่ารวมกันสูงถึงขนาดไหน ตัวอย่างเช่นในกรณีที่เราจะซื้อบ้านราคาสัก 3 ล้านนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ใช้กลยุทธ์อะไรในการผ่อนบ้านเลย ก็อาจจะทำให้ดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายตลอดสัญญาเนี่ยรวมกันแล้วอาจจะสูงถึงประมาณ 4 ล้านบาทได้เลยค่ะ ซึ่งนั่นก็เท่ากันกับราคาบ้านอีกหลังหนึ่งได้เลยใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะในวันนี้ฟ้าก็เลยมีเทคนิคผ่อนบ้านมาฝากกัน ซึ่งทำให้เราเนี่ยเพียงแค่ลงมือทำนิดเดียว แต่สามารถส่งผลลัพธ์เป็นการประหยัดดอกเบี้ยได้มหาศาลเลยค่ะ อย่างแรกที่เราต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญญาผ่อนบ้านที่เราคุ้นเคยกันนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือสัญญากู้ยืมเงินเพื่อซื้อบ้าน ซึ่งโดยรูปแบบทั่วไปเนี่ยก็จะมีการกำหนดการคิดดอกเบี้ยเป็นแบบลดต้นลดดอกค่ะ ซึ่งนั่นก็จะหมายความว่ายิ่งเรามีการจ่ายคืนเงินต้นเข้ามาเป็นจำนวนมากเท่าไหร่ ดอกเบี้ยที่จะถูกคำนวณเนี่ยก็จะยิ่งลดน้อยลงตามไปด้วย รวมถึงระยะเวลาของการผ่อนจ่ายก็จะยิ่งหดสั้นลงตามมาด้วยนั่นเองค่ะ ดังนั้นสำหรับเทคนิคในการผ่อนบ้านให้หมดไวจริงๆแล้วก็เรียบง่าย แต่ต้องอาศัยวินัยในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองค่ะ โดยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 เทคนิคที่นับว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย ดังต่อไปนี้ ข้อแรกนะคะนั่นก็คือการทยอยโปะหนี้หรือว่าการจ่ายเงินเกินค่างวดที่กำหนดเอาไว้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องรอสะสมเงินจนกลายเป็นก้อนใหญ่แล้วค่อยโปะก็ได้นะคะ เพื่อเห็นภาพไปพร้อมกันเนี่ยเราอาจจะลองคำนวณผ่านทางเว็บไซต์ Easy Calculator ตรงเมนู Loan Calculator ไปพร้อมกันก็ได้ค่ะ สมมติเป็นกรณีที่เราจะผ่อนบ้านราคา 3 ล้านนะคะ โดยที่มีการกำหนดระยะเวลาของการผ่อนเอาไว้ที่ 30 ปี แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 7% ต่อปีนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีการทยอยโปะเข้าไปเลยในแต่ละเดือน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดอกเบี้ยที่เราจะต้องจ่ายรวมกันตลอดสัญญาเนี่ยก็อาจจะรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเปลี่ยนกันนะคะ ก็คือเราอาจจะเริ่มมีการทยอยโปะเข้าไปแต่ละเดือนด้วยเงินจำนวนสัก 2,000 บาทต่อเดือนสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยไปได้ถึง 1 ล้านกว่าบาท แล้วก็ยังทำให้เราสามารถปิดสัญญาผ่อนบ้านไปได้เร็วขึ้นถึงประมาณ 7 ปีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าถ้าหากว่าเรามีการเพิ่มจำนวนเงินที่ทยอยโปะเข้าไปต่อเดือนให้มากขึ้น ก็จะส่งผลให้ยิ่งประหยัดดอกเบี้ยได้มากขึ้น แล้วก็ระยะเวลาของการปิดหนี้ก็จะยิ่งเร็วขึ้นด้วยค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะนั่นก็คือการวางแผน refinance หรือว่า retention ทุกๆ 3 ปีค่ะ โดยการ refinance นะคะจะเป็นการนำบ้านหลังเดิมไปขอสินเชื่อกับสถาบันการเงินแห่งใหม่ โดยคาดหวังว่าจะได้รับข้อเสนอเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง ส่วนการ retention เนี่ยก็จะเป็นการขอลดอัตราดอกเบี้ยกับสถาบันการเงินแห่งเดิมโดยตรงเลยนั่นเองค่ะ โดยการวางแผน refinance หรือว่า retention อย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ยิ่งน้อยลงนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ประหยัดดอกเบี้ยไปได้มาก แล้วก็ทำให้ระยะเวลาของการผ่อนเนี่ยมีโอกาสที่จะลดน้อยลงมาด้วย อย่างไรก็ตามก่อนที่จะตัดสินใจ refinance หรือว่า retention เนี่ยก็ควรที่จะศึกษารายละเอียดให้รอบคอบก่อนนะคะว่าข้อเสนอที่ได้รับมาเนี่ยมันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า โดยที่ไม่มองข้ามค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะที่จะเกิดขึ้นจากการ refinance หรือว่า retention ด้วย อย่างเช่นค่าธรรมเนียมในการดำเนินการต่างๆค่ะ โดยในปัจจุบันนะคะก็มีเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อเสนอ refinance จากหลายๆ สถาบันการเงินเข้ามาไว้ด้วยกัน เพื่อให้ง่ายต่อการพิจารณาแล้วก็ตัดสินใจนะคะ อย่างเช่นเว็บไซต์ wefin.com ค่ะ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเทคนิคผ่อนบ้านที่เราได้พูดไปจะทำให้เรามีโอกาสจ่ายดอกเบี้ยน้อยลง แล้วก็ปิดสัญญาได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าก็มีข้อควรระวังอยู่เหมือนกันค่ะ นั่นก็คือเราต้องไม่มองข้ามไปนะคะว่าแผนการเงินของเราเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของการผ่อนบ้านเพียงอย่างเดียว แต่การจัดการชีวิตในมิติอื่นๆนะคะ ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองในยามฉุกเฉิน การดูแลสุขภาพรวมถึงการเกษียณอายุค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะวางแผนโปะหนี้นะคะ ก็แนะนำให้ลองทำงบกระแสเงินสดสำหรับทั้งปีขึ้นมาดูก่อน เพื่อตรวจสอบว่าเราเนี่ยยังจำเป็นจะต้องการเงินสดเผื่อสำหรับเรื่องจำเป็นอื่นๆอีกหรือไม่ เพราะหากเราทุ่มเงินโปะบ้านจนหมดหน้าตักเลย แล้วต่อมาเนี่ยพบว่ามีความจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ ก็อาจทำให้แผนการรวนไปหมดจนจ่ายค่างวดไม่ทัน แบบนี้เนี่ยก็จะทำให้เรามีค่าใช้จ่ายจากการผิดนัดเพิ่มเติมขึ้นมาอีก หรืออย่างการทุ่มเงินโปะบ้านจนมองข้ามแผนเกษียณของตัวเองนะคะ แบบนี้เนี่ยถึงแม้ในปลายทางเราจะได้มีบ้านเป็นชื่อของตัวเราเองก็จริง แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีเงินสำหรับการใช้จ่ายในช่วงวัยเกษียณ ก็คงจะกลายเป็นความยุ่งยากในการใช้ชีวิตไปอีกแบบหนึ่ง ดังนั้นนะคะก็ต้องบริหารจัดการให้ดีๆ ไม่มองข้ามความสำคัญของแผนการเงินในเรื่องอื่นๆด้วยนั่นเองค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Spotlight ด้วยนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ใน Money Checkup episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ